แขนข้างนี้ อ่า อ่าใส่ตะกร้าไป ไปใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย ไปไปไป นู่นตะกร้าตรงนู้นไป ไปไป ไปใส่ให้เรียบร้อย ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยลูก ไปลูก ไป อ่ะดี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 ใส่อีกใส่อีก ยืนขึ้นสี่หนึ่งสองสาม อ่าใส่ดีดี ใส่ให้เรียบร้อยเก่งมากค่ะ เย่อ่ะเดินหาป๊าป๊า หาป๊าป๊าเลย <laughs> หันมาเร็วลูกมา มา ใส่ตะกร้าลูก น้องนาย ใส่ตะกร้าไป ใช้แล้วต้องใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าไป ไม่ขามไม่ขามใส่ตะกร้าไปเลย ไปเออ อ่าเหลือกางเกงเหลือกางเกง ใส่ตะกร้าอ่ะเหลือกางเกงอันนี้อ่ะพออ่ะ กางเกงใส่ตะกร้าด้วย เอากางเกงใส่ตะกร้า เร็ว อ่าใส่ตะกร้า ไป เก่งมากค่ะ ตึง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